สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะ ชั่วโมงการเล่นเสรีตามความสนใจ ชั่วโมงที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เล่นตามความคิดและก็จินตนาการของตัวเองค่ะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ค้นพบในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ และสำหรับวันนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปเล่นครูจีมีคลิปสนุกๆมาฝากเด็กๆเหมือนเช่นเคยค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เด็กน้อยทั้งห้าคนกระโดดเล่นบนเตียง คนหนึ่งตกลงมาหัวฟาดพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า
ไม่ให้เด็กน้อยกระโดดเล่นบนเตียง
เด็กน้อยทั้งสี่คนกระโดดเล่นบนเตียง คนหนึ่งตกลงมาหัวฟาดพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า
ไม่ให้เด็กน้อยกระโดดเล่นบนเตียง
เด็กน้อยทั้งสามคนกระโดดเล่นบนเตียง คนหนึ่งตกลงมาหัวฟาดพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า
ไม่ให้เด็กน้อยกระโดดเล่นบนเตียง
เด็กน้อยทั้งสองคนกระโดดเล่นบนเตียง คนหนึ่งตกลงมาหัวฟาดพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า
ไม่ให้เด็กน้อยกระโดดเล่นบนเตียง
เหลือเด็กน้อยหนึ่งคนกระโดดเล่นบนเตียง เขาก็ตกลงมาหัวฟาดพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า
พาเด็กน้อยขึ้นมาบนเตียง
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากชมคลิปเสร็จแล้ว สนุกใช่ไหมคะ ต่อไปถึงเวลาของเด็กๆค่ะ ที่จะได้เลือกเล่นเสรีตามความสนใจของตัวเอง อย่าลืมนะคะ ขณะเล่นถ่ายรูปหรือถ่ายคลิป ส่งมาให้ครูจีดูด้วย และที่สำคัญค่ะ คนเก่งของครูจี เล่นเสร็จ เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ